กราบหมอน 5 ครั้งก่อนนอนนะครับ ชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอน
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาให้เคล็ดลับดีๆ ดึงดูดพลังงานด้านบวกนะครับ ดึงดูดพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ นั่นก็คือการกราบ 5 ครั้งก่อนนอนนะครับทำทุกวันชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่า จะเร็วจะช้าส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ที่บุญวาสนาบารมี แล้วก็จังหวะชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจังหวะชีวิตมาเร็วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ บางคนจังหวะชีวิตมาช้าหน่อยก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่การกราบหมอน 5 ครั้งก่อนนอนเนี่ย รับรองว่าถ้าใครทำทุกวันย้ำนะครับทำทุกวันชีวิตดีขึ้นแน่นอน การกราบหมอนเนี่ยใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ ใช้เวลาเนี่ยเผลอๆจะไม่ถึง 3 นาทีซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าการกราบ 5 ครั้งเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานเลย บางคนอาจจะกลัวว่าอุ้ยกราบ 5 ครั้งนานหรือเปล่านะครับ ไม่นานแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผลกระทบต่อเวลาในชีวิตคุณเลย บางทีเนี่ยเราเล่น Facebook ดู YouTube เล่น TikTok เนี่ยยังนานกว่านะครับ นานกว่าเป็น 10 เท่าเป็น100 เท่าเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ลดลงสักนาที 2 นาทีนะครับ เอามากราบหมอนก่อนนอนนะครับ รับรองเลยว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณอย่างแรกก็คือ คุณจะนอนได้หลับสนิทมากขึ้นนะครับ หลับสนิทมากขึ้น 2 นะครับ การฝันร้ายจะค่อยๆลดน้อยลง ข้อที่ 3 นะครับก็คือ สิ่งต่างๆในชีวิตนะครับ จะค่อยๆดีขึ้น ข้อที่ 4 นะครับก็คือคุณจะมีสมาธิมีสติปัญญา ได้ดีขึ้น และข้อสุดท้ายนะครับ กิจวัตรประจำวันการทำอะไรต่างๆของคุณน่ะมันจะดีขึ้น ทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้กราบหมอนก่อนนอนทุกวันนะครับ โดยเคล็ดลับนั่นก็คือ ก็ก่อนนอนเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยทำจิตให้สงบสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องนานมากก็ได้เนาะ ถ้าให้ง่ายที่สุดให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือก่อนนอนเนี่ยให้คุณวางมือถือ ให้คุณพักการเล่นมือถือก่อนนอนนะครับ อย่างน้อยๆสัก 10 นาที นะเพราะว่าถ้าเรานอนหลับสนิทเนี่ยเรานอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็เต็มอิ่มแล้วนะครับการตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณจะทำงานได้แบบเต็ม 100% มีสมรรถภาพนะครับมีทั้งคุณภาพและก็ปริมาณนะครับฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับที่ผมจะให้ในวันนี้ของดีแน่นอนนะครับวิธีการในการกราบหมอนก่อนนอนนะครับก็คือให้คุณเนี่ยนั่งในท่าที่คุณสะดวกนะบางคนก็อาจจะนั่งคุกเข่าบางคนอาจจะนั่งพับเพียบหรือบางคนจะนั่ง ทับขานะครับคล้ายๆเป็นท่านั่งเทพธิดาเนาะแล้วแต่คนสะดวกท่านั่งไม่ฟิกนะครับเอาที่เรานั่งสบาย และไม่รู้สึกเจ็บนะครับเคล็ดลับเลยนะคุณต้องนั่งสบายคุณต้องไม่รู้สึกเจ็บบางคนนั่งคุกเข่ารู้สึกเจ็บนั่งพับเพียบก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกเจ็บอ่ะจิตคุณจะแบบ วุ่นวายอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยส่งผลเต็มที่นะครับอย่าให้เรารู้สึกว่าเจ็บก็แล้วกัน จากนั้นเนี่ย ให้คุณกราบครั้งที่1นะครับกราบแบบแบมือนะครับกราบครั้งแรกให้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้านะครับ กราบครั้งที่2นะครับ จากนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็กราบครั้งที่2ให้คุณระลึกถึงคุณพระธรรม นะครับ แล้วก็กราบครั้งที่3นะครับให้คุณระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ตอนระลึกถึงพระสงฆ์เนี่ยจะเป็นพระสงฆ์ที่คุณศรัทธาก็ได้นะครับจะเป็นพระอาจารย์แถวบ้านคุณหรือที่คุณเคยไปบวชหรือที่คุณเคยไปทำบุญแล้วรู้สึก ศรัทธาก็ได้นะครับจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้หรือเป็นพระ อรหันตสาวกที่คุณเคยฟังพุทธประวัติแล้วคุณรู้สึกศรัทธาท่านมากๆก็ได้นะครับเช่นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระ ศรีวลีนะครับพระยสกุลบุตรหรือพระญาโกณทัญญะได้หมดนะครับเอาที่คุณศรัทธาแล้วคุณก็กราบนึกถึงท่านนะครับ ตรงพระสงฆ์เนี่ยก็เป็นเคล็ดลับนิดนึงนะแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราศรัทธาใครหรือบางคนศรัทธาพระอาจารย์ที่เก่งๆดังๆเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือ หลวงปู่ดูหลวงพ่อกวย หลวงพ่อสุดแล้วแต่คุณนะครับก็ได้หรือจะเป็นพระอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะกราบรวมๆก็แล้วแต่อันนี้คือเคล็ดของการกราบพระสงฆ์ต่อมาครั้งกราบครั้งที่4ให้คุณระลึกถึงคุณบิดามารดาของคุณนะครับ ใครที่อยู่กับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาก็นึกถึงท่านนะครับบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่บางคน ติดนิดหน่อยละไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ทำยังไงดีนะครับก็ระลึกถึงคนที่เลี้ยงดูคุณมาก็ได้นะครับจะดูรูปของท่านแล้วนึกถึงท่านแล้วก็ระลึกถึงคนที่เลี้ยงคุณมาไปพร้อมๆกันก็ได้บางคนอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลี้ยงมาก็ระลึกถึงท่านบางคนอยู่กับลุงน้าอาป้าก็นึกถึงท่าน หรือบางคนอยู่กับพี่ พี่เป็นคนเลี้ยงมาน้องเป็นคนเลี้ยงหรือ ลูกพี่ลูกน้องเลี้ยงมาก็ กราบแล้วก็ระลึกถึงก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายนะครับ การกราบครั้งที่ 5 ให้คุณระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เคยสอนวิชาให้กับคุณ นะครับ ก็ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์ท่านนี้เป็นคนใจดี เป็นคนที่ช่วยเหลือเราคอยสั่งสอนวิชาให้กับเรา ให้คุณระลึกถึงท่านนะครับ แล้วก็กราบ นะครับกราบ 5 ครั้ง ก่อนนอนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็หลับตานอนให้สนิทนะครับ นึกเหมือนกับว่าท่านเนี่ยมาคุ้มครองเรานะครับ นึกถึงว่าคุณพระรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ คุ้มครองเรานะครับ นึกออกไม่ออกไม่เป็นไร นึกเหมือนท่านกำลังคุ้มครองเราอยู่ นึกออกไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นเห็นภาพก็ได้ นึกเหมือนกับว่าท่านน่ะกำลังมาคุ้มครองเราปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาเรานะครับ แค่นั้นพอจะนึกเป็นภาพก็ได้ ไม่เป็นภาพก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าใครทำถูกจะรู้สึกว่าแบบมันอุ่นใจอ่ะอุ่นใจแบบ รู้สึกเรานอนหลับสนิทนะครับ จากนั้นเนี่ยผลที่จะเห็นได้ง่าย ๆ อย่างแรกคือ การหลับของเราอ่ะจะสนิทขึ้น 2 คือ ฝันร้ายอ่ะมันจะน้อยลง ข้อที่ 3 ก็คือหลังจากการตื่นอ่ะความงัวเงียความง่วงเหงาหานอนอ่ะมันลดลงนะครับอย่างที่ 4 ก็คือปัญญาการใช้ชีวิตต่างๆนะเราจะรู้สึกว่าความจำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น อาจจะไม่เร็วนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเร็วนะ แต่ว่ามันจะค่อยๆใช้คำว่าค่อยๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือทำทุกอย่างอ่ะกิจวัตรทุกอย่างอะไรดึงดูดเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่อยากให้ไปลองทำเพราะดีจริงๆนะครับ ถึงมาแบ่งปันไม่ดีไม่กล้าพูดนะครับ ก็คลิปนี้ให้เคล็ดลับเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ นำไปปฏิบัติ ก็ใครปฏิบัติได้ผลยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ หรือใครมีเคล็ดลับอื่นจะเสริมก็เม้นในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ